You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
แต่วันนี้เราขอนำเสนอมุมมองใหม่ผ่านคำว่า beta นะครับคือเรารู้สึกว่าปัจจุบันตอนนี้พอตลาดมันมีความผันผวนสูงเนี่ยนะครับคุณควรจะมีการลด beta พอร์ตลงมา ความหมายคือคำว่า beta คือสมมุติว่าเมื่อเทียบกับคุณเทียบกับกลุ่มสมมติแล้วแต่ใครจะเทียบกับกลุ่มก็ได้ใครจะเทียบกับ SET Index ก็ได้เมื่อปรับตัวขึ้น1เนี่ยถ้าเป็น High Beta มันก็จะมีการปรับตัวขึ้น2หรือ 2.x ก็เป็นไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตลาดมันเปิดความผันผวนสูงๆคุณเล่นไปเลยครับหุ้น High Beta แล้วคุณจะ outperform คนอื่นเขา นะครับแต่ในขณะเดียวกันตอนนี้ความผันผวนของตลาดหุ้นเริ่มลดลงนะครับแล้วก็สภาพคล่องในระบบเริ่มลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าหุ้น low beta somehow เนี่ยนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าไม่ต้อง low beta แบบต่ำเลยก็ได้แต่เรียกได้ว่าลดความสูงของ beta ลงมานิดหน่อยเนี่ยมันก็จะสามารถ maintain พอร์ตของคุณได้ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามองมาก่อนภาพใหญ่ก่อนเราคงมุมมองเชิงบวกสำหรับกลุ่มการเงินนะครับแต่วันนี้เรา color นิดหนึ่งในการมองข้ามวันที่10กุมภาเราเลยมีการแนะเป็นกลุ่มการเงินแต่เรามีการเลือกจาก High Beta มาเป็นตัว Low Beta ซึ่งวันนี้หุ้น High Beta กับ Low Beta ที่เราหมายถึง2ตัวตัวแรกคือตัว THANI นะครับตัวที่2คือตัว BAM ซึ่งอันนี้ภาพกลยุทธ์ก่อนผมบอกคร่าวๆก่อน Beta ของ THANI คือ square เลยคือ1 Beta ของ BAM คืออยู่ประมาณ 1.2 ทั้ง2ตัวถูก classify ว่าเป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม Finance ที่เป็น Low Beta ในขณะเดียวกันปัจจัยพื้นฐานกำลังฟื้นตัวอย่างมีนัยยะแล้วก็ราคาหุ้น laggard ทุกตัวในกลุ่มนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเข้าทาง นะครับแล้วมีปันผลด้วยและปันผลสูงด้วย 3-4% นะครับคือผมว่าทุกอย่างมาเริ่มเข้าทางนะครับเหมือนกับที่เรา call อสังหาขึ้นมาเป็นพฤกษา Land and House call แบบมาจากก้นมาจากปันผลนะครับบางจากนะครับปันผลมา story เริ่มมานะครับแล้วก็ Finance เมื่อเราเทียบกับ Low Beta นะครับแล้วลองตัวอื่นนะที่เป็น High Beta มีตัวไหนบ้างอ่ะ JMT นะครับ Beta 1.5 Heng Leasing Beta 2 Singer Beta 1.97 KTC Beta 2.05 ดีจริงไหมดีจริงแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันจะมีปัจจัยผันผวนของการเงินที่มันยังไม่นิ่งโดยเฉพาะไม่อยาก bet เรื่องเงินเฟ้อเราเล่นอยู่ในกลุ่มที่มันเป็น winner ก่อนก็คือกลุ่ม Finance แต่เราลดพอร์ต High Beta จาก 1.7 ถึง 2 ลงมาอยู่ที่ประมาณ 1 ถึง 1.2 นั่นก็คือตัว THANI กับตัว BAM แต่วันนี้ภาพใหญ่ผมปูประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ไอซ์เข้ามาอัปเดตกันว่าเมื่อวานที่ผ่านมาคุยอะไรกับผู้บริหารแล้วมี Key Message อะไรใหม่ๆไอซ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนครับ
โอเคเชิญเลยครับเอาตัวผู้คุยกับผู้บริหาร BAM ก่อนครับ
โอเคครับก็ BAM เรามี preview นะครับไตรมาส 4นะครับก็ so far ผมคิดว่า earning Q4 ถือว่าดี นะครับน่าจะ ปรับเพิ่มขึ้นได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับ กำไรเนี่ยตัวเลขเราทำไว้ที่794ล้านนะครับบวก 12% year on year แล้วก็ 38% Q on Q นะครับ โดยแนวโน้มนะครับก็คิดว่ากำไรในไตรมาส 4เนี่ยจะถูกผลักดันหลักๆคือยอดขาย NPA นะครับ NPA ก็คือทรัพย์ที่ยึดมาแล้วนะครับแล้วก็นำมาขายนะครับก็จะเป็นพวก เป็นบ้าน นะครับเป็นทาวน์เฮาส์เป็นคอนโดนะครับมือสองนะครับที่ขายได้ดีขึ้นในไตรมาส 4 บน strategy นะครับมีเรื่องการทำ sales promotion นะครับทำ เปิดตัวทำประชาสัมพันธ์มากขึ้นใน Q4 นะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็นตัวที่น่าจะช่วยสนับสนุนกำไรในไตรมาส 4 ด้วยคือการจัดเก็บ เงินสดนะครับบนพอร์ตลูกค้านะครับที่ลูกค้าก็กลับมาผ่อนชำระได้ดีขึ้น นะครับหลังจากที่ภาพใหญ่คือเราก็เปิดประเทศไม่ได้เปิดเมืองขึ้นมาได้ นะครับตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ทำให้กำไรของ BAM เนี่ยจริงๆเป็นหุ้นที่มีกำไร sensitive มากนะครับกับการเปิดและปิดเมือง นะครับแล้วพอเปิดเมืองกำไรก็ bounce กลับขึ้นมานะครับอันนี้คือภาพใหญ่นะครับนั้นปี 2021 ที่ผ่านมานะครับเราก็คาดกำไรของ BAM จะอยู่ที่ 2,400 ล้านบาทนะครับบวกขึ้นมา 30% year on year นะครับ ใน detail เนี่ย ตัวกำไรเพิ่มนะครับกับตัว cash flow ก็เพิ่มด้วยเช่นกันนะครับโดย cash collection ไตรมาสนี้เราประเมินไว้ที่ 4,500 ล้านบาทนะครับบวก 13% year on year แล้วก็ 15% Q on Q นะครับโดยหลักมาจากทั้ง2ส่วนเลยนะครับแล้วก็ทำให้ทั้งปีเนี่ยจะออกมาประมาณสัก 15,500 ล้านบาทนะครับก็
อืม
ถือว่าต่ำเป้าจากที่ผู้บริหารตั้งไว้ต้นปีนะครับตั้งไว้ต้นปีเนี่ย 17,000 ล้านนะครับนิดหน่อยประมาณ 1,500 แต่ว่า ก็ทางผู้บริหารก็ไกด์ไว้ก่อนแล้วแหละตั้งแต่ตอนไตรมาส 3นะครับว่า ไม่น่าจะอาจจะ short จากที่ตั้งเป้าไว้เดิมนิดหน่อยเพราะว่าไม่ได้คำนึงถึงว่ามันจะมีปิดเมืองหรือมี wave 2 wave 3 wave 4ระบาดขนาดนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่มีนัยสำคัญก็คือการลงทุนใน NPL นะครับหรือเงินซื้อ NPL ถ้าสังเกตเนี่ย BAM เองปีที่แล้วเนี่ย3ไตรมาสแรกนะครับไตรมาส 1 2 3เนี่ยเขา ซื้อหนี้ได้น้อยมากนะครับซื้อมา 1,300 กว่าล้านบาทเองรวมกัน3ไตรมาสนะครับ ตกไตรมาสละ 400-500 นะครับ เทียบกับปีก่อนๆก็ซื้อปีละ 10,000 ล้านนะไตรมาสหนึ่งก็ต้องมีหลักพันนะครับซึ่งเหตุผลที่ซื้อได้น้อยในช่วงนั้นมันมาจาก
อืม
2ส่วนคือการแข่งขันที่มี new player เข้ามา bid ราคาแข่งนะครับแล้วเขาไม่ได้แข่งราคาด้วยนะครับอีก part หนึ่งก็คือว่าแบงก์เองก็อยู่ในช่วงช่วยเหลือลูกหนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับมีทั้ง debt holiday มี ยืดหนี้มี ผ่อนชำระแต่ดอกเบี้ยต่างๆก็เลยทำให้ flow การขาย NPL มันยังไม่ออกมานะครับทีนี้พอมาในไตรมาส 4เนี่ยมาตรการช่วยเหลือที่เป็นการชั่วคราวเนี่ยจบไปแล้ว นะครับดังนั้น supply เริ่มกลับมานะครับเราก็เห็นตัวเลขว่า BAM เองน่าจะกลับมาซื้อได้เยอะเหมือนกัน นะครับเราประเมินไว้ที่
ครับ
3,000 ล้านนะในไตรมาส 4นะครับเทียบกับ3ไตรมาสแรกรวมกันเนี่ย1,000 กว่าล้านนะครับก็อีกอันหนึ่งที่เห็นเป็นสายบวกก็คือว่าสัญญาณการกลับมาลงทุนของ BAM เนี่ยเริ่มกลับมาแล้ว นะครับแล้วก็เป็น
อืม
pace ที่เข้าสู่ระดับปกติแล้วแหละเมื่อก่อนปีละหมื่นเนาะก็ตกไตรมาสละ 2,500 3,000 นะครับอันนี้ไตรมาส 4ได้ 3,000 แล้วนะครับดังนั้นอีก key หนึ่งก็คือนอกจากงบแล้วเนี่ยการลงทุนก็เริ่มกลับมาด้วยเช่นกันนะครับ สั้นๆมองกำไร Q1 คงลดลงนิดหน่อย Q on Q นะครับตาม seasonal แต่ว่า year on year growth เนี่ยยังเห็นเยอะอยู่นะครับจากฐานที่ต่ำในปี 2021 นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่คิดว่า laggard กลุ่ม AMC พอสมควรนะครับแล้วก็น่าสนใจด้วย earning ที่เริ่ม recover กลับมานะครับคำแนะนำยังเป็นซื้อนะครับราคาเป้าหมาย 24 บาทเหมือนเดิมนะครับ
ครับ ไอซ์พี่ถามนิดนึงครับคือต้องบอกว่าจริงๆอันนี้เห็นด้วยเลยนะคือผมพี่ว่า valuation ของ BAM เนี่ยที่มันถูกกว่าตัวอื่นแบบละคือเยอะมากอ่ะบางตัวนี่เทรด30-40นะครับ BAM เทรดลงมาเนี่ยต่ำอยู่ขนาดนี้นะครับคือต้องบอกว่าส่วนหนึ่งคือคนกังวลว่าเฮ้ยทำไมที่ผ่านมาเนี่ย BAM เขาไม่ซื้อหนี้สักทีหนึ่งซึ่งล่าสุดก็จริงๆเพราะว่า3ไตรมาสเนี่ยนะครับซื้อไปประมาณ3 9เดือนเนี่ยซื้อไปประมาณ 1,000 แต่ได้ยินว่าไตรมาส4ไตรมาสเดียวเนี่ยกลับมาซื้อทีเดียว 3,000 กว่าเลยเนี่ยไอซ์คิดว่าภาพนี้ในปี 2022 เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นเรื่อยๆแบบนี้มันจะเป็นการลดปัจจัยและทำให้ราคาหุ้นมันเริ่มฟื้นตัวได้แบบจริงๆจังๆไหมครับ
ครับจริงๆก็จะถูกครับเพราะผมคิดว่า investor บางส่วนก็คงมองว่าพอไม่ได้ลงทุนเพิ่ม
อืม
ก็กังวลถึงภาพการเติบโตในระยะกลางถึงยาวเนาะเพราะว่าซื้อหนี้วันนี้เนี่ยกว่าจะเก็บได้อีก3ปีแต่ถ้าหยุดลงทุนไปปี2ปีเนี่ย ภาพปีที่3ปีที่4มันอาจจะไม่มี growth หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆ BAM มันมีของในมือเยอะนะเขาก็เลยอาจจะไม่ได้รีบเร่งอย่างนี้ดังนั้นเนี่ยการที่เขาเริ่มกลับมา invest มากขึ้น นะครับก็เป็นการส่งสัญญาณแหละว่าให้เขาเริ่มจะกลับมามองภาพการเติบโตของสินทรัพย์อีกแล้วนะครับเมื่อสินทรัพย์เติบโต book value เพิ่ม นะครับแน่นอนว่าภาพการเติบโตในระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะได้ valuation ที่ดีขึ้นนะครับดังนั้น key อันนี้น่าจะเป็น key re-rating สำหรับตัวหุ้นของ BAM ได้นะครับเหมือนกับตัวอื่นที่เวลาเราเห็นบางเจ้าประกาศเพิ่มงบลงทุนเข้ามาเนี่ยหุ้นก็ขึ้นไปเลยนะครับผมคิดว่า BAM เองเนี่ยเราเริ่มเห็นทรายตรงนี้แล้วว่าเขาเริ่มกลับมาลงทุนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นบวกกับตัว valuation หุ้นด้วยครับ
ครับและในประเด็นถัดมาครับก็คือต้องบอกว่าหลายๆบริษัทตอนนี้ก็คือตั้งเป้า JV กับธนาคารอยู่นะครับอยากให้ไอซ์มองมิติว่าBAM เนี่ยจะได้ประโยชน์ในแง่ของ JV เนี่ยนะครับเหมือนหรือแตกต่างกับบริษัทอื่นๆอย่างไรครับหรือว่า pattern คล้ายๆกันหมดหรือว่า BAM มี special ตัวไหนเพิ่มขึ้นมาบ้างครับ
โอเคก็ เท่าที่ดูตอนนี้ที่เปิดหน้าไพ่ออกมานะครับก็จะมีฝั่งที่เป็น Unsecured เนาะที่เป็นมีเริ่มจับกับแบงก์และมีเซ็น MOU กันนะครับ ของ BAM เองเนี่ยเขาจะโฟกัสไปที่ฝั่งที่เป็นมีหลักประกัน นะครับพวกอาจจะเป็นสินเชื่อบ้าน นะครับหรือสินเชื่อธุรกิจที่มีพวกหลักทรัพย์เป็นที่ดินเป็นอะไรพวกนี้เป็นหลักประกันนะครับดังนั้น ก็เป็นคนละ segment กัน นะครับกับที่มีทำอยู่ในตลาดตอนนี้นะครับแล้ว BAM เองก็เป็นเบอร์หนึ่งด้วยในการที่บริหารจัดการหนี้ที่มีหลักประกันนะครับดังนั้นก็คิดว่า ด้วยสเกล <coughs> นะครับความสามารถเนี่ยก็เป็นตัวเต็งตัวหนึ่ง นะครับ so far ปัจจุบันเข้าใจว่า BAM เองก็มีน่าจะค่อยๆ develop โมเดลนี้อยู่กับหลายๆแบงค์ นะครับผมคิดว่า ความชัดเจนหรือว่าการตั้งได้ น่าจะเห็นสักช่วงกลางปีนี้จนถึงครึ่งปีหลังปีนี้เป็นต้นไปนะครับ ในประโยชน์เนี่ยที่จะได้นะครับนอกจากว่าได้เป็นพันธมิตรกับแบงค์และได้ supply หนี้เสียที่เยอะแล้วเนี่ยนะครับ อีก part หนึ่งก็คือว่าในขาที่เป็น บริษัท บริหารสินทรัพย์เนี่ยเขาก็จะได้ provide service ให้กับ JV ตัวนี้ นะครับสิ่งที่เขาได้เป็นรายได้ในการช่วยบริหารจัดการหนี้นะครับกับรายได้ในการตามจัดเก็บนะครับตรงนี้เป็นรายได้ค่าธรรมเนียมที่จะเข้ามาเป็น other income นะครับก็
ครับ
เป็น new revenue stream นะสำหรับบริษัทบริหารจัดการหนี้นะครับไม่นับว่าระยะยาวถ้าสมมุติ
อืม
JV เนี้ยมันเริ่มจัดเก็บหนี้ได้นะครับ เริ่มทวงหนี้กลับมาได้แล้วมี share profit กลับเข้ามานะครับดังนั้นเนี่ย net เนี่ย benefit ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็คิดว่า มี way ของตัวเองอยู่ก็คือเรื่องจุดแข็งเขาเรื่องเป็นสินเชื่อที่มีหลักประกันนะครับที่ so far ในปัจจุบันยังไม่ได้มีดีลตรงนี้เกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับ
โอเคครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมเปิดตัวvaluation เอ้ยเปิดตัวกราฟให้กับนักลงทุนดูนิดหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าปีนี้นะครับเราจะเห็น pattern ในแง่ที่ว่า หลายๆภาพมันเริ่มกลับ นะครับอย่างตอนเราจะเห็นได้เลยว่าหุ้นกลุ่ม growth นะครับหลายตัวเริ่มเทลงนะครับหุ้น valuation 3-40 เริ่มเทลงหุ้น valuation 10 เท่า 20 เท่าเริ่มดึงขึ้นนะครับซึ่งล่าสุด BAM นะครับก็ valuation PE นะครับดูจาก ICE นะครับ earning ปีนี้ออกมาเนี่ย PE ของ BAM จะอยู่บริเวณประมาณ16 เท่าเมื่อเทียบกับอีก2ตัวอยู่ประมาณบริเวณ30 กว่าเท่าเนี่ยคุณจะเห็นได้เลยนะว่าเอ้ย BAM มันเริ่มน้ำเงินมันเริ่มฉีกแล้ว นะครับมันจะเห็นได้เลยว่าvaluation สูงๆอย่าง JMT ชโยเนี่ยราคาเริ่มอ่อนๆลงมานิดนึงส่วน BAM เนี่ยเวลามันอยู่โซนล่างเนี่ย valuation เริ่มดึงกลับมานะครับอันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันว่าภาพอันนี้มันอาจจะเป็นภาพที่อาจจะแบบsolid ต่อไปได้ก็ได้ก็คือ BAM อาจจะขึ้นมา valuation ถ้าปัจจัยพื้นฐานทุกอย่างมีการฟื้นตัวนะครับแล้วมีปันผลรองรับด้วยเนี่ยนะครับ ก็อาจทำให้หุ้น BAM อาจจะกลับมา perform อีกครั้งหนึ่งเพราะปีนี้ทำปันผลไว้สูงถึง 4.3% นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าภาคอสังหาฟื้นตัวซึ่งพี่โจเขาก็ค่อนข้างที่จะมีมุมมองเชิงบวกสำหรับกลุ่มอสังหาเนี่ยนะครับ BAM ก็จะเป็นประเด็นทางอ้อมที่เขาได้ประโยชน์จากอสังหาที่เขาฟื้นตัวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในโซนล่างปันผล 4% กว่าแล้วก็ราคาหุ้นค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วก็ low beta ด้วยเนี่ยวันนี้เราก็เลยคิดว่าน่าจะสามารถถือข้ามการประชุมเฟดแล้วก็ความผันผวนของภาพต่างประเทศได้วันนี้เราเลือกเป็นตัวแรกก็คือตัว BAM นะครับ ตัวที่2ครับคือตัว THANI เชิญเลยครับไอซ์
โอเคก็ THANI เนี่ย อันนี้ก็เป็นภาพเดียวกันนะที่จริงๆถ้าเราดู THANI เวลา ปล่อยสินเชื่อรถบรรทุกเนี่ยก็ดูเทียบ THANI กับ ASK เนาะ ASK เราก็เชียร์มา หลายเทปแล้วนะครับก็จริงมีคนถามเยอะว่าแล้ว THANI ไม่ดีขึ้นด้วยหรอ นะครับก็จริงๆก็ต้องบอกว่า THANI เองค่อนข้าง laggard นะคือถ้าเราไปดู performance เนี่ย ก็ make sense เพราะว่ากำไรของ THANI เนี่ยปรับตัวลดลงมาตลอดนะครับตั้งแต่ไตรมาส 1 ปีที่แล้วเนี่ยกำไรก็ลงนะจาก480เหลือ420นะครับแล้วก็ไม่นิ่งๆอยู่ไตรมาส 2ก็420ไตรมาส 3ซ้ำร้ายลงไปอีกเหลือ400ถ้วน นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยที่น้องน็อตเนี่ยพรีวิวมาไตรมาส 4เนี่ยกำไรน่าจะเริ่มฟื้นกลับขึ้นมาได้แล้วนะครับเป็น430นะครับเมื่อเทียบกับแต่ก็จะดีที่สุดด้วยนะใน4ไตรมาสที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2021 นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเห็นหนึ่งก็คือว่าแนวโน้มกำไรของ THANI เนี่ย มัน bottom out ไปแล้ว นะครับก็คือมันลงติดต่อกันมา 2-3 ไตรมาสแหละแต่ไตรมาส 4 น่าจะฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับโดยตัวหลักเนี่ยที่ทำให้ดูแล้ว concern ตรงนี้น่าจะน้อยลงคือ THANI เองเนี่ยมี NPL ที่วิ่งขึ้นมา เยอะนะจากเมื่อก่อนเนี่ย ปลายปี 2020 เนี่ยอยู่ที่ 3% นะครับไตรมาส 3 เนี่ยขึ้นมา peak อยู่ 4.3% นะครับแต่อย่างไรก็ตามตรงนี้เนี่ยไตรมาส 4 นี้เนี่ยเรา forecast ไว้ว่าจะลงมาแล้วต่ำ 4% แล้ว นะครับดังนั้นเนี่ยทิศทาง direction เนี่ยต้องบอกว่าผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปแล้ว นะครับทั้งกำไรนะครับและคุณภาพสินทรัพย์นะครับอันนี้คือประเด็นที่1ที่คิดว่าอยากจะไฮไลท์กับ THANI นะครับ ประเด็นที่2เนี่ย อันนี้เป็นภาพใหญ่ ที่น่าจะมาเกื้อหนุนการเติบโตของตัวรถบรรทุกนะครับทั้ง sector นะครับก็จะภาพใหญ่เนี่ยคือรถบรรทุกเนี่ยถ้าเรามองลองจินตนาการส่วนใหญ่ก็ใช้กับธุรกิจอะไรบ้างก็จะมีพวกส่งออกนะขนส่งสินค้านะครับมีอีคอมเมิร์ซนะครับ มีก่อสร้างขนอิฐหินดินปูนทรายนะครับก็ต้องบอกว่าภาพเหล่านี้เราเริ่มเห็น activity กลับมาส่งออกดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดก็เริ่มมีอนุมัติพวก Mega Project
ไฟฟ้าสายสีม่วง
รถไฟฟ้าต่างๆเริ่มเข้ามานะครับดังนั้นปีนี้เองก็เป็นภาพหนึ่งที่เสริมว่าที่
อืม
demand พวกวัสดุก่อสร้างหรือพวกนี้น่าจะดี ก็อิงมากับการใช้รถบรรทุกเหมือนกันนะเพราะว่าพวกนี้ต้องขนมาแหละจากโซนต่างจังหวัดเพื่อเข้ามา ก่อสร้างในกรุงเทพนะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้เองก็เป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุน demand การซื้อรถบรรทุก <coughs> นะครับสำหรับตัวกลุ่มผู้ประกอบการที่ทำพวกธุรกิจโลจิสติกส์นะครับ อีกตัวเลขหนึ่งที่ผมไปดูมานะครับพี่บอมก็คือว่า ยอด สถิติการจดทะเบียนหรือรถบรรทุกที่วิ่งอยู่ในท้องถนนตอนนี้อายุเยอะแล้วหมายถึงว่าช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนไม่ค่อยออกรถใหม่ เพราะว่า safe บนภาพเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนนะอายุเยอะอยู่เฉลี่ยประมาณ12ปีนะครับ เมื่อก่อนมันไม่ถึง10นะครับดังนั้นปีนี้คิดว่าน่าจะเป็นปีที่เราเริ่มเห็นการ replace ตัวรถเก่า รถที่ใช้มาเก่าแล้วด้วยรถใหม่ นะครับดังนั้นยอด รถบรรทุกปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีนะครับในชาร์ตที่พี่บอมโชว์เนี่ยอย่าง ในช่วงมกรานะครับเรามีตัวเลขอัปเดตถึงมกราคมปีนี้นะครับก็เห็นว่ายอดขายยอดจดทะเบียนรถบรรทุกเนี่ย เติบโตขึ้นถึงประมาณสัก 22% year on year นะครับสำหรับเดือนมกราคมที่เพิ่งผ่านมานะครับเมื่อเทียบกับ
อืม
รถบรรทุกมือ2นะครับที่ติดลบไปประมาณ 3% นะครับดังนั้นเราเริ่มเห็นเทรนด์แล้วว่าคนเริ่มกลับมาซื้อรถใหม่ นะครับและชะลอการซื้อรถมือ2นะครับดังนั้นภาพที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะเริ่มกลับกันเลยจากที่รถมือ1เริ่มไม่ดี นะครับตอนนี้รถเริ่มมือ1เริ่มดีนะครับแล้ว THANI เองก็เป็น หนึ่งใน top 3นะครับของผู้เล่นตลาดสินเชื่อรถบรรทุกนะครับดังนั้นผมว่าภาพใหญ่เองเนี่ย THANI ฟื้นแล้วไตรมาส4เนี่ย ภาพการฟื้นตัวน่าจะต่อเนื่องในปีนี้นะครับ support จากทั้ง loan growth แล้วก็การเปิดประเทศที่ทำให้คุณภาพสินทรัพย์เขาเนี่ยมันไม่ได้แย่ลงแล้วแล้วก็ค่อยๆปรับตัวดีขึ้นได้นะครับ ในสองส่วนเนี่ยอันนี้เป็น key earning นะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยคือ valuation นะครับ THANI เองต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ผมคิดว่าถูกแทบจะที่สุดใน segment finance นะที่ทางกสิกรเรา cover อยู่นะครับเรามอง PE ปีนี้เนี่ย12 เท่าเท่านั้นเองนะครับ Price to book สัก 1.9 เท่านะครับ ซึ่งก็ต่ำนะถูกพอๆกับ AEON เลยนะครับแต่ปีนี้เนี่ยเรามอง growth เนี่ย ของกำไรนะครับอยู่ที่ประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งกำไรก็จะกลับไปสู่ช่วง pre covid ได้อย่างรวดเร็ว นะครับดังนั้นเราคิดว่า valuation นะตรงนี้ยังไม่ได้อยู่ในโซนที่แพงมากนะอยู่ในโซนถูกด้วยซ้ำนะครับเทียบกับ PE เทียบกับทั้งกลุ่มนะครับแล้วก็ปันผลเนี่ยน่าจะได้สัก 4% กลางๆถึง 5% ด้วยนะครับ
ครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปนะครับธีมใหญ่เรายังชื่นชอบกลุ่ม Finance อยู่แต่วันนี้เรามาอยู่ในฝั่งของการลด beta ของหุ้นลงมานะครับเพื่อลดความผันผวนนะครับในขณะเดียวกันก็ถ้าผมว่าถ้ามันผิดทางของกลุ่มเฟดนะครับเงินเฟ้อต่างๆไอ้หุ้น2ตัวนี้ลงแต่ลงช้าน้อยกว่าตัวอื่นเพราะว่าลักษณะของการเป็นหุ้น Low Beta แล้วก็ยังไม่ได้ขึ้น valuation ค่อนข้างน่าดึงดูดปันผลทั้งคู่สูงนะครับแล้วก็ upside ของทั้งคู่เนี่ยผมว่าเอาอย่างต่ำๆนะผมว่า 10% ถึงทั้งคู่อ่ะ BAM ก็เล่นไปถึง 24 25 THANI ก็เล่นไปถึง5บาทเนี่ยมันก็ไม่ได้มองไกลเรามองประมาณนี้เรามอง conservative มากนะครับสำหรับหุ้นทั้ง2ตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็คิดว่าใครที่พอร์ตเล็กหน่อยก็ดูตัว THANI ใครที่พอร์ตใหญ่หน่อยก็ดูตัว BAM นะแต่ว่าทั้งคู่ fundamental เริ่มมีการฟื้นตัวแล้วก็ valuation Laggard กลุ่มทั้งคู่นะครับ